สวัสดีครับไวยากรณ์ N3 ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นอันนี้くらいกับほどจริงๆที่ผ่านมา N5 N4 เราเคยเรียนคำว่าくらいและก็ほどด้วยใช่ไหมครับก็くらいนะครับก็เหมือนぐらいนะครับぐらいกับくらいมีเต็มๆไม่มีเต็มๆไม่ได้สำคัญตรง N5 เราก็ได้เรียนคำว่าぐらいくらいเนาะแปลว่าประมาณใช่ไหมครับและほどแปลว่าอะไรครับ ใช้กับรูปปฏิเสธแปลว่าเท่าใช่ไหมครับไม่จุดๆเท่าครับก็พวกเราเคยเรียนตรง N5 N4 อยู่แล้วแต่ N3 นะครับมีวิธีใช้อีกแบบหนึ่งครับใช้เมื่อต้องการกล่าวเน้นระดับของสภาพหนึ่งว่าอยู่ในระดับใดและอาจจะแปลเป็นภาษาไทยว่าถึงขนาดแต่หมายความว่าอะไร คือเช่น誕生日に友達がプレゼントをくれましたในวันเกิดนะครับเพื่อนให้ของขวัญแก่ฉันนะครับก็รู้สึกดีใจ嬉しかったですใช่ไหมครับก็แค่นี้ประโยคสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ในกรณีที่อยากจะเน้นเนาะว่าจะดีใจมากแค่ไหนどのぐらい嬉しかったですかตรง N5 เราก็เรียนแล้วใช่ไหมครับเช่นใช้คำว่าとてもมากดีใจมากとてもหรือว่า少しนิดหน่อยあまりไม่ค่อยอะไรเนี่ยเราก็เคยเรียนคำวิเศษที่มีความหมายขนาดใช่ไหมครับตรง N5 นะครับใช้อันนี้ก็ได้แต่皆さんถึง N3 แล้วเนาะต้องอัปเกรดดีใจขนาดไหนนี้นะครับก็จะละเอียดกว่านี้ให้โดยใช้くらいぐらいนะครับดีใจจนขนาดร้องไห้เลยดีใจจนร้องไห้น้ำตาไหลนะครับภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า涙が出るนะครับ涙น้ำตา出ますคือออกมาน้ำตาไหลนี้นะครับน้ำตาออกมาครับภาษาญี่ปุ่นพูดแบบนี้นะครับก็ดีใจจนน้ำตาไหลประมาณนั้นครับก็พูดว่าฉันรู้สึกดีใจนะคะจนน้ำตาไหลเลยอย่างเนี้ยทำให้ผู้ฟังเข้าใจว่าอ๋อแสดงว่าดีใจมากๆแน่เลยอย่างนี้โดยไม่ต้องใช้とてもเนาะมายกตัวอย่างว่าดีใจจนน้ำตาไหลอย่างนี้นะคะก็ทำให้ผู้ฟังเข้าใจว่าดีใจมากแค่ไหนใช่ไหมครับและくらいぐらいนะคะมีเต็มไม่มีเต็มไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญครับและใช้ほどได้ด้วยくらいกับほどนะคะเหมือนกันครับแต่ほどเป็นภาษาเกียมมากกว่านิดหนึ่งครับและหลังๆนะคะเดี๋ยวอธิบายว่าต้นไหนนะคะใช้ได้แค่くらいเท่านั้นต้นไหนใช้ได้แค่ほどเท่านั้นนะครับเช่นประโยคแบบนี้นะครับโออิชิเดสก็อร่อยครับก็อร่อยมากแค่ไหนครับก็ใช้คำว่าとても少しก็ได้คำวิเศษที่แสดงระดับขนาดเนาะแต่เราก็ถึง N3 แล้วลองใช้くらいดูนะครับก็อร่อยมากแค่ไหนอร่อยถึงขนาดอยากกินทุกวันเลยก็ทำให้ผู้ฟังเข้าใจว่าแสดงว่าอร่อยมากแน่ๆเช่นประโยคที่2笑いましたก็หัวเราะใช่ไหมครับหัวเราะตลกมากเลยก็ぐらいですねมีเต็มไม่มีเต็มไม่ได้สำคัญนะครับก็ถึงขนาดเปลี่ยนแปลงว่าปวดท้องเลยหัวเราะจนปวดท้องเลยอ่ะ皆さんเคยไหมแสดงว่าหัวเราะมากๆแน่เลยให้เช่น簡単だง่ายครับง่ายมากแค่ไหนครับก็ใช้くらいเนาะก็小学生でもできるでもคือแม้กระทั่งใช่ไหมก็แม้แต่เนาะแม้แต่นักเรียนประถมก็ยังทำได้เลยก็ง่ายถึงขนาดแม้แต่นักเรียนประถมก็ยังทำได้เลยเนี่ยมันทำให้ผู้ฟังเข้าใจว่าอ๋อแสดงว่าง่ายมากแค่ไหนเข้าใจอยู่ใช่ไหมนักเรียนประถมก็ทำได้แสดงว่าง่ายมากแน่ๆประมาณนี้ครับแต่มีข้อควรระวังที่คนต่างชาติมักจะใช้ผิดนะครับこれですมักใช้กับคำกริยาที่ไม่แสดงเจตนาของผู้พูดหรือคำกริยารูปไทยหมายความว่าอันที่ใช้กับอันนี้เนาะくらいほどนี้นะครับตรงนี้เป็นคำกริยาที่ไม่มีเจตนาของผู้พูดครับหรืออาจจะเป็นรูปไทยก็ได้ให้เช่นแบบนี้เนาะคนต่างชาติมักจะพูดว่า毎日食べるくらい美味しいですก็อร่อยครับอร่อยมากแค่ไหนถึงขนาดกินทุกวันเลยก็เข้าใจเนาะเข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะพูดแต่毎日食べます食べるเป็นคำกริยาที่มีเจตนาใช่ไหมคำกริยาที่มีเจตนาไม่มีเจตนาเรียนตรง N4 เนาะจำได้ไหมครับก็อันนี้เป็นคำกริยาที่มีเจตนาก็เลยไม่ใช้กับくらいほどนะครับก็ต้องพูดว่ายังไงดีอันนี้นะครับเป็นคำกริยาที่มีเจตนาแสดงว่าต้องเปลี่ยนเป็นคำกริยารูปไทยถึงจะใช้กับくらいほどได้ครับอร่อยถึงขนาดอยากกินทุกวันเลยนะครับต้องเป็นแบบนี้ครับแต่เช่นเมื่อกี้小学生でもできるくらいนะครับできるคือสามารถทำได้ใช่ไหมสามารถทำได้คือรูปสามารถแสดงว่าคำกริยาที่ไม่มีเจตนาอันนี้นะครับใช้ได้เลยครับไม่ต้องผันเป็นเด็กใต้นะไม่ต้องเป็นแบบนี้ครับはいแล้วก็อีกอันหนึ่งこれですねไม่ค่อยมีหนังสือที่เขียนเรื่องนี้แต่ผมเห็นคำอธิบายนี้นะคะในเว็บไซต์และผมก็เห็นด้วยคือหัวเราะถึงขนาดปวดท้องหัวเราะจนปวดท้องเนี่ยครับก็พูดว่ายังไงดีก็โอนาคาが痛いใช่ไหมปวดท้องแต่ในกรณีที่くらいほどนะครับใช้กับคำคุณศัพท์อีนะครับภาษาญี่ปุ่นมักจะเปลี่ยนเป็นรูปนาริมัสนะคะนาริมัสเปลี่ยนแปลงครับก็หัวเราะจนปวดท้องนะคะก็ภาษาไทยน่าจะถูกต้องแต่ภาษาญี่ปุ่นมักจะพูดว่าหัวเราะถึงเปลี่ยนแปลงว่าปวดท้องอย่างนี้พูดว่าแบบนี้ธรรมชาติมากกว่าครับลองใช้ดู แล้วก็ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งที่หนังสือต่างๆก็มักจะเขียนเนาะก็ほどกับくらいนะคะมีความหมายวิธีใช้นะคะคล้ายกันก็อย่างที่บอกเนาะ แต่ほどนะครับเป็นภาษาเขียนมากกว่าและนอกจากนั้นほどนะครับมักใช้ในกรณีที่สภาพนั้นนะครับมีระดับสูงมากๆๆครับกรณีแบบนี้มักจะใช้ほどนะครับเช่น口から火が出るくらい辛いですก็皆さんเคยเห็นไหมคะในอนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเวลาคนญี่ปุ่นนะครับแสดงเผ็ดเนาะเวลาวาดภาพนะคะแสดงเผ็ดเผ็ดนี้นะคะมันวาดภาพไม่ได้เนาะคนญี่ปุ่นก็เลยแบบนี้มักจะเขียนแบบนี้ที่ไทยเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ไฟเนาะที่กาออกมาจากปากนะคะก็เผ็ดถึงขนาดไฟนะคะออกมาจากปากเลยถ้าไฟนะคะออกมาจากปากคนที่เห็นภาพก็เข้าใจว่าอ๋อแสดงว่าเผ็ดมากๆแน่เลยเนี่ยครับเช่นคนญี่ปุ่นนะคะมันแค่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็เผ็ดมากมากมากว้า อย่างเนี้ยก็เผ็ดมากมากมากก็ได้หรือว่าเผ็ดถึงขนาดไฟออกมาจากปากเลยอย่างเนี้ยพูดแบบนี้อันนี้คือสำนวนเนาะ皆さんก็ลองใช้ดูถ้าคนญี่ปุ่นถามว่าอันนี้เผ็ดไหมคะ口から火が出るほど辛いですよพูดแบบนี้คนญี่ปุ่นก็โอ้โหแสดงว่าเผ็ดมากแน่เลยเนี่ยเหมือนคนที่เก่งมากลองใช้ดูครับให้อีกอันหนึ่งให้これ皆さんเคยเห็นอยู่ใช่ไหมในอนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นเนาะคืออันนี้คือแบบแสดงตกใจเนาะลูกตาออกมาเลยเนาะ飛び出ます飛び出るนะครับก็ตกใจนะครับถึงขนาดลูกตานะคะออกมาเลยอย่างเนี้ย飛び出ますนะครับให้ได้สองกรณีนี้นะครับก็ไฟออกมาจากปากแสดงว่าเผ็ดมาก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 อ่ะมากมากมากก็ภาษาญี่ปุ่นมักจะใช้โฮโดหรือว่าตกใจเวลาคนญี่ปุ่นตกใจก็ลืมตาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลูกตาจะหลุดอันนี้คนญี่ปุ่นก็เลยว่าแบบนี้เนาะตกใจถึงขนาดลูกตาจะหลุดนะลูกตาจะออกมาอันนี้คือแบบตัวอย่างสุดโต่งมากๆนะครับมันเกินไปมันตกใจมากๆถึงขนาดลูกตาออกมาอย่างนี้นะครับก็แบบมาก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 นะครับเวลาใช้ระดับสูงมากมากกว่านี้นะครับมักจะใช้โฮโดครับดังนั้นตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมไว้ก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่แต่คนญี่ปุ่นมักจะใช้โฮโดมากกว่าครับแล้วก็ข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่นタイと同じくらい暑いですประเทศนี้นะคะร้อนนะครับร้อนแค่ไหนก็ร้อนพอๆกับประเทศไทยนั่นแหละくらいคือระดับใช่ไหมแล้วก็同じคือเหมือนกับประเทศไทยก็ร้อนพอๆกับประเทศไทยใช่ไหมครับこのพอๆกัน同じくらいนี้นะครับใช้ほどแทนไม่ได้ในภาษาญี่ปุ่นไม่มี同じほどครับเมื่อกี้くらいกับほどนะครับมันสลับกันได้ใช่ไหมแต่ว่ามีสถานการณ์ที่ใช้くらいเท่านั้นที่ใช้ほどไม่ได้นี่คือสถานการณ์นี้ครับพอๆกันนะครับใช้ได้แค่くらいぐらいเท่านั้นครับมีเต็นๆก็ได้ไม่มีเต็นๆก็ได้ครับให้แล้วก็อีกอันหนึ่งโออิชิคุเตยามะほど食べましたคนที่อาศัยอยู่ญี่ปุ่นนะครับน่าจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมก็เพราะว่าอร่อยก็เลยกินยามะโฮโดถึงขนาดภูเขามันคืออะไรคนญี่ปุ่นนะครับชอบพูดแบบนี้คือจำนวนมาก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 นะครับภาษาญี่ปุ่นมักจะพูดว่ายามะโฮโดนะครับถึงขนาดภูเขาถึงขนาดภูเขาคือใหญ่มากใช่ไหมภูเขาคือใหญ่มากนะครับก็หมายความว่าจำนวนมากมาก例えばไปเทศกาลแล้วมีคนยามะโฮโดมีคนเยอะมากประมาณนั้นคือยามะโฮโดนี้นะครับมันเป็นสำนวนแล้วอ่ะแปลว่าจำนวนมาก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 นะครับอันนี้ใช้กุไรแทนไม่ได้ครับเมื่อกี้ก็บอกว่าแบบยกตัวอย่างสุดโต่งหรือว่าระดับสูงมากๆนี้นะครับมักใช้โฮโดใช่ไหมครับเพราะว่าอร่อยก็เลยกินจำนวนมากๆนะครับถึงขนาดภูเขาไหมก็ไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอกแต่อยากจะบอกว่ามันมากๆนะครับคนญี่ปุ่นมักจะพูดว่ายามะโฮโดครับอันนี้เหมือนสำนวนแล้วก็เลยใช้ยามะกุไรนะครับไม่ได้ครับ はいแล้วก็อีกอันหนึ่ง JLPT N1 は死ぬほど難しいですก็ JLPT N1 นะครับมันยากมากถึงแบบจะตายแล้วอะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสำนวนแล้วคนนี้เป็นใช้บ่อยมากๆนะครับจนตายเลยคือมันแบบมาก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 นะครับใช้ได้ทั้งเรื่องบวกแล้วก็เรื่องลบด้วยเฮ้ย死ぬほど美味しいですคืออร่อยจนตายแล้วอร่อยจนตายนะครับอร่อยมาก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 นะพูดแบบนี้ได้死ぬほど可愛いเขาน่ารักมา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 กอย่างนี้นะครับคนญี่ปุ่นนะครับこれใช้คำว่ามากมากยามมากเนาะ山ほどคือจำนวนมากใช่ไหมแต่死ぬほどนะครับยามมากมันとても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 มาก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 อย่างเนี้ยใช้ได้死ぬほど暑いですร้อนจนตายとかก็ใช้ได้อยู่死ぬほど辛いเนาะทรมานจนตายอย่างนี้ครับก็ใช้ได้แต่จนตายนะครับไม่ต้องคิดอะไรอันนี้คือยางมาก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 ครับให้死ぬほどก็เป็นสำนวนแล้วดังนั้นไม่มีคำว่า死ぬぐらいนะครับใช้ぐらいแทนほどไม่ได้ครับในอันนี้นะครับอันนี้เป็นข้อยกเว้นอาจจะมีนอกจากนี้ด้วยแต่ที่皆さんควรจะจำนะครับที่คนญี่ปุ่นใช้บ่อยนะครับ山ほどจำนวนมาก死ぬほどอย่างมากเนาะแล้วก็同じぐらいพอๆกันอันนี้กลายเป็นสำนวนไปแล้วนะครับดังนั้นぐらいกับほどนะครับมันสลับกันไม่ได้ครับลองใช้ดูนะครับ山ほど死ぬほどนะครับคนญี่ปุ่นใช้บ่อยมากๆวันนี้นะครับได้เรียนくらいกับほどนะครับที่แสดงระดับนะครับว่าจะอร่อยมากแค่ไหนเผ็ดมากแค่ไหนนะครับยกตัวอย่างมันทำให้ผู้ฟังนะครับ image ง่ายขึ้นอะไรนี่นะN3 頑張ってくださいสู้ๆนะครับให้終わりますสวัสดีครับさよなら。